ชาติ หอมพรีเมียมเหนือกว่า ลองเลย
สวัสดีค่ะ
เนสกาแฟกระป๋อง2ห่วง รับฟรีค่าโทร5 บาท คุ้มหายห่วง
ปีนี้ปีของเรา
มา ได้เวลาแห่งความรู้นะจ๊ะ <laughs> ได้เวลาแห่งความรู้ค่ะทุกคนจ๋ามาเด้อมาเด้อ ครูพอลลี่เพิ่งกลับจากช้อปปิ้งนะ ชีวิตดีๆนะคะ ชีวิตดีๆเสกสร้างได้ด้วยกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะจ๊ะทุกคนจ๋า ช้อปปิ้งนะคะ ไปช้อปปิ้งไปแบงก์ไปธนาคารนะจ๊ะ เงินเข้ารัวรัว มาหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา1วันนะคะ ธุรกิจรัดตัวเยอะมาก
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นสิบปี
ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย
ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ
คว้ามาให้ได้มีเงินปีของเรา
เจียอยู่เอียงสิ่งนี้หัวใจจะทำ
อะไรขอให้เฮงขอให้รวย
ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงๆรวยรวยตลอดปีตลอดไป ปีนี้ปีของเราเข้าเป้า
เบิกบานก่อนนะจ๊ะ
รวยและดูอยู่ดูดี ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะทำอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
แค่
จะต้องรวย อายุสิ่งนี้หัวใจงานทุกอย่างขอไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยรวยโชคดีช่วยรวยกันทุกคนเป็นเงินเป็นทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันเลยฟังมั่งมีนอนหลับได้ทองตื่นมาให้จบเพียงเพียง จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา รวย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  ปีนี้ปีของเรา มีหัวใจจะทำอะไรคอยเห็นคอยรวยปีนี้ปีของเรา
ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
ปีนี้ปีของเราเข้าเป้า
อันนี้ไม่ได้ติดขนตาเหมือนคนง่วงนอนแล้วนะ
ดูอยู่ดูดี ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๊งก็แจ๋ว ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย อายุสินนี้ควรใช้การทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินเป็นทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันเงินมามั่งมีมงคลนอนหลับได้ทองตื่นมาให้จน
จงรู้ให้ทุกคน โอเคนะคะทุกคนจ้ะ แม้ว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะชักช้า ครูพอดีพูดภาษาอะไรนะจ๊ะ แม้ว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะชักช้าไปสักนิดนึงก็ไม่เป็นไร มาโอเคเริ่มเลยนะจ๊ะเริ่มเลยนะคะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าเนาะ ใครที่ตามกันอยู่คุณจะได้ความรู้ดีดีดีที่สุดนะคะคุณจะได้ความรู้ดีๆการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้นะคะจากคลิปของแม่ครูสิตานั่นเองนะคะใน21วันนะคะโปรแกรมพิเศษนะคะ สุดยอดโปรแกรมเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะใน21วันนี้นะคะเราจะโชคดีบนโลกออนไลน์ไปด้วยกันกับแม่ครูสิตานะคะ
ปีของเราทั้งเป่าในทุกฤดูทั้งรวยและ
ดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๊งก็แจ๋ว
ปี นี้ ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย
รวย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 
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะโอเคนะคะเพลงจบแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เพลงจบแล้วสวัสดีพี่ครูดงรักค่ะ วันนี้ครูพลีธุระเยอะนะคะขายดิบขายดีนะคะเงินเข้ารัวๆนะคะ ฝรั่งเศสชัดเจนนะคะโอเค วันนี้ไม่ได้ติดขนตาเหมือนคนง่วงนอนเลยนะ นะคะโอเคนะคะทุกคนจ๋าวันนี้มา Day 10กันแล้วเนาะ เอาเลยเริ่มเลยนะคะ วันนี้ไม่ลีลาจ้ะทุกคนค่ะเริ่มเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับคนที่มาย้อนหลังอีกเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ สวยแซ่บมากกรีดกรีด สุดปังสุดปังเย่เย่เย่นะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้เนาะแม้ว่าเราจะโปรแกรมจิตตัวเองเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะคะแต่ว่าวันนี้ถ้าได้แต่นั่งโปรแกรมจิตเฉยๆนะคะโปรแกรมจิตเฉยๆแต่ไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองเนาะ มันก็ได้เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ จะเอาแต่ว่าโปรแกรมจิตโอ้ยฉันขายดีฉันรวยมากเลยฉันนู่นนั่นนี่แต่นั่งโปรแกรมจิตนอนโปรแกรมจิตแต่ไม่ลุกขึ้นมาลงมือทำนะคะวันนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้มันจะสำเร็จไม่ได้นะคะในกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ แม้ว่าแน่นอนที่สุดเรามีกฎแรงดูดกฎจักรวาลที่เข้ามานะคะ เข้ามาเป็นวิชาความลับของชีวิตของเราแน่นอนที่สุดมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆแต่เราเหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องลงมือทำไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ครูพอลลี่นะ จากคนบ้านนอกคอกนานะคะเราเป็นคนคิดเยอะแน่นอนที่สุดมันต้องมีคนเหมือนครูพอลลี่เยอะแยะมากมายอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะเราเองยังฝึกฝนและสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คุณเองก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะวันนี้ไม่อารัมภบทเยอะเลยนะมาถึงก็ใส่เนื้อหาไปเลยนะจ๊ะโอเคนะคะทุกคน เนาะ แน่นอนที่สุดค่ะความโชคดีมันจะเกิดขึ้นได้แน่นอนเมื่อคุณนั้นคิดดีคิดบวกนะคะและเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเองเนาะจากที่หงุดหงิดอารมณ์เสียก็เปลี่ยนมาเป็นคิดบวกอารมณ์ดีดีจากที่เห็นหน้าใครๆก็แบบว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียก็เปลี่ยนเป็น ยิ้มให้ใจเย็นนะบอกกับตัวเองใจเย็นใจเย็นนะคะถ้าจะไปปี๊ดใครก็บอกให้ตัวเองใจเย็นใจเย็นเพราะว่าอารมณ์และความรู้สึกของเรามันคือ ตัวที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเรานั่นเองนะคะทุกคนค่ะดังนั้นคือคิดดีคิดบวกเอาให้ได้นะคะ ปลดทุกข์ออกไปจากใจของเราให้ได้นะคะ เนาะรับผิดชอบตัวเองค่ะลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเราเองลุกขึ้นมาเสกสร้างชีวิตตัวเราเองไม่ใช่ว่าโปรแกรมจิตอย่างเดียวแล้วคุณก็ไม่ทำงานทำการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะวันนี้เหนือสิ่งอื่นใดลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองด้วยแหละนะคะถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ข้อต่อมาคือคุณจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมนะคะประมูลขายสินค้านะคะประมูลขายสินค้าไปเรียนรู้จากคนสำเร็จแกะรอยคนสำเร็จว่าเขาพูดแบบไหนเขาไลฟ์สดแบบไหนเขาสร้างความตื่นเต้นและสนุกสนานแบบไหนไปดูคนเขาสำเร็จไปแกะรอยเขาว่าเราชอบแบบไหนเราอยากที่จะขายสินค้าอะไรและสร้างความตื่นเต้นแปลกใหม่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้ถ้าเรายังคงทำแบบเดิมแล้วมันยังไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรเราจะต้องเปลี่ยนแปลงค่ะเราจะต้องมองหาเสาะแสวงหาและสังเกตการตัวเองให้ดีๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องรอ perfect ค่ะทำได้เลยทำทันทีเลยนะคะทำทันทีเลยเมื่อเราลุกขึ้นมาทำ มันจะทำให้เรารู้แนวทางของเราว่าเราจะต้องแบบไหนเอ๊ะแบบไหนที่มันเป็นการตอบรับของเราแบบไหนที่ลูกค้าชอบในแนวของเราในแนวแบบไหนนะคะในแนวแบบไหนบางคนอาจจะชอบที่เราพูดหวานๆพูดเพราะๆหรือเปล่าหรือว่าบางคนอาจจะชอบที่ว่าเราแบบเป็นคนที่แบบ ด่าเก่งปากดีนะด่าเก่งนะอะไรประมาณนั้นเราก็จะได้รู้แนวของเราว่าเราจะต้อง acting แบบไหนอะไรยังไงนะคะดังนั้นคือทำมันไปเลยทั้งที่ยังไม่พร้อมนี่แหละไม่ต้องรอ perfect คำว่า perfect ไม่มีอยู่จริงนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ มีหลายๆคนเหมือนกันที่รอให้ตัวเองนั้น perfect นะคะ รอให้ตัวเอง perfect มันไม่มีทางที่จะ มัน the impossible ที่มันจะแบบว่าจับมาปุ๊บ perfect ปั๊บเป็นไปไม่ได้นะคะนอกจากคนที่เรียนรู้และฝึกฝนตัวเราเองสม่ำเสมอเท่านั้นถึงจะนะคะพัฒนาตัวเองขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่มีการพัฒนาใดๆเลยนะคะดังนั้นไม่ต้องรอวันที่ perfect ออกมาทำทันทีเลยนะคะ และทำนะคะแน่นอนที่สุดอะครูขาบางทีอาจจะแบบว่าจะทำให้สวยได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่มีเงินหรือเรายังเป็นหนี้อยู่หรืออะไรประมาณนี้นะคะเราก็ adapt apply ในสิ่งที่เรามีนั่นแหละทำตามในสิ่งที่เรามีก่อนนะคะ เอาออก มาใช้ออกมา mix and match กันในสิ่งที่เรามีก่อนไม่จำเป็นว่าจะต้องไปแบบ ให้มันเวอร์อลังการแต่ มันจะเดือดร้อนกระเป๋าตัวเองใช่ไหมถ้าเราเองยังไม่ได้มีรายได้อะไรที่มันเพิ่มมากมายนะคะทำในสิ่ง adapt apply ในสิ่งที่เรามีมา mix and match ในสิ่งที่เรามีไปก่อนนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ ต่อมานะคะแน่นอนที่สุดเนาะ คนที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเขาจะเป็นคนที่รักในสิ่งที่เขาทำมากๆโฟกัสในสิ่งที่ชอบโฟกัสในสิ่งที่เรารักนะคะเพราะเหนือสิ่งอื่นใด ถ้าเรานะคะไม่ได้รักในสิ่งที่เราทำแต่เรารักในผลลัพธ์ของมัน เราก็สามารถที่จะฝึกฝนตัวเองและวันหนึ่งเมื่อเรามีผลลัพธ์ที่มันโดดเด่นมันจะทำให้เรานั้นชอบเองโดยอัตโนมัตินะคะอย่างสมมุติว่างานขายออนไลน์เนาะบางคนอาจจะไม่ชอบตรงที่ว่ามันต้องออกมาพูดมันต้องออกมา present ตัวเองมันต้องออกมาขายของนู่นนั่นนี่นะคะ แต่วันนี้ถ้าผลลัพธ์ของคุณมันประจักษ์ชัดเจนต่อสายตาแน่นอนที่สุดคุณจะต้องชอบมัน ในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนถูกต้องไหมคะถ้าสมมุติว่าวันนี้งานขายทั่วไปงานขายออฟไลน์ทั่วไปงานประจำทั่วไปมันไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณนะคะวันนี้คุณก็จะต้องมองหาว่างานอะไรที่มันตอบโจทย์และมันสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้เราได้ แน่นอนเราอย่าไปคิดว่าวันนี้เรายังไม่เก่งนะคะคนที่เขาไม่เก่งคนที่เขาเก่งๆส่วนใหญ่เขาก็มาจากการฝึกฝนได้เรียนรู้ทั้งนั้นทำบ่อยๆทำทีๆทำซ้ำๆแล้วมันก็จะเก่งขึ้นมาได้เองนะคะทุกคนจ๋าโอเคนะคะโฟกัสในสิ่งที่เราชอบโฟกัสในสิ่งขายและแบ่งปันและแนะนำในสิ่งที่เราชอบนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จคุณจะรู้ได้ยังไงว่า คุณเริ่มจูนกับจักรวาลติดแล้วเราเริ่มประสบความสำเร็จแล้วนะคะดูที่กระเป๋าสตางค์ของคุณได้เลยค่ะนะคะทุกคนค่ะถ้าวันนี้กระเป๋าสตางค์เงินในบัญชียังไม่มีเก็บนั่นก็คือหมายความว่า คุณยังไม่ได้ 100% ในการที่บวกขาด คุณยังไม่ได้ 100% มันจะต้องมีเรื่องสักเรื่องนึงที่มันยังติดค้างใจคุณอยู่วันนี้บวกให้ขาดเช็คตัวเองให้ดีๆว่าคุณบวกขาดแท้จริงแท้แน่หรือยังนะคะครูเพิร์ลลี่เองเป็นคนที่แบบว่า หลังจากที่เราตัดสินใจนะคะหลังจากที่เราตัดสินใจและตั้งใจนะคะที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มันจะมาให้เราแกะนะคะเมื่อเราบอกกับจิตใต้สำนึกของเราแล้วและว่า โอเคนะ เราจะสร้างชีวิตไปด้วยกันนะคะครูเพิร์ลลี่คือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากๆวันนี้พูดแล้วขนลุกมากๆนะคะทุกคนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากๆเมื่อเราบอกกับตัวเราเองว่าเราจะสร้างชีวิตไปด้วยกันนะคะในทุกๆวันอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจเราอยู่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราครูเพิร์ลลี่หลับฝันไปครูเพิร์ลลี่จะฝันถึงเรื่องนั้นค่ะ พอตอนเช้ามาเราต้องมาแกะปมตัวนั้น บอกได้เลยคลิปนี้แพงมากๆนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะเราต้องไปแกะปมอันนั้นนะคะ อย่างสมมุติว่าครูเพิร์ลลี่จะแบบว่า เคยมีเรื่องที่โมโหอยู่เนาะกับใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะเรามีเรื่องที่โมโหมีเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจอยู่หลับตอนกลางคืนมันจะฝันพอตื่นตอนเช้ามาเราก็มาขอโทษแล้วก็ขอบคุณตัวเราเองนะจ๊ะ ข้อต่อมานะคะเช็คทำตารางเช็คอารมณ์ของตัวเรานี่แหละ วิธีที่มันเด็ดมากๆเช็คตารางอารมณ์ของคุณว่าเอ้ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียไปหรือยังฉันแอบปิดหรือยังหรือว่าวันนี้ คะแนนเต็ม10วันนี้ฉันแอบปี๊ดหรือยังเอ้ยวันนี้ฉันอารมณ์ดีเต็ม 100% หรือยังทำตารางเช็คอารมณ์ของเราถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่บวกขาดให้ได้จริงๆทำตารางอารมณ์เช็คอารมณ์ของเราว่าวันหนึ่งมันได้ 10% มันได้10เต็มหรือเปล่ามันได้100เต็มหรือเปล่านะคะ และนะคะไลฟ์สดขายด้วยหัวใจแห่งความสุขและความสนุกความสนานร่าเริงเบิกบานความสุขความสนุกความสนานร่าเริงเบิกบานอย่าไปคิดที่ว่า ฉันจะต้องเอากำไรเท่าไหร่ฉันจะต้องเอากำไรเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้นะคะวันนี้วางจิตของเราให้เหนือกำไรนะคะ เอาวางจิตให้เราอยู่เหนือกำไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขและสนุกสนานเมื่อนั้นค่ะสิ่งต่างๆมันจะมาให้คุณเองนะคะวันนี้กำไรนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างมันได้กำไรอยู่แล้วเราไม่ได้ไปหวังว่ามันจะต้องเอากำไรเยอะแยะมากมายอะไรเราโฟกัสที่ความสุขและความสนุกสนานในการไลฟ์สดขายสินค้าและสร้างโปรโมชั่นโน่นนั่นนี่ให้ลูกค้าได้เสนอแนวความคิดเห็นโน่นนั่นนี่ ให้แถมโปรโมชั่นบ้างโน่นนั่นนี่แม้บางทีมันอาจจะแบบเข้าเนื้อไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่เราเอาความสุขและความสนุกสนานและสิ่งอื่นมันจะมาทางอื่นให้คุณอยู่เองอยู่ดีนะคะทุกคนค่ะบอกได้เลยเนาะ สุดยอดมากๆวันนี้อยู่ที่ว่าคุณกล้าที่จะลงมือทำมันหรือเปล่าคุณกล้าที่จะออกมาทำมันไหมคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่านะคะวันนี้ทุกคนจ๋านะนี่ครูปริจะเอามีอะไรมาบอกนะถ้าใครได้มาฟังคุณโชคดีหนักมากนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะการที่เราจะสร้างความโชคดีให้กับตัวเราเองนั้น มันโคตรเป็นอะไรที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆถ้าวันนี้คุณโปรแกรมจิตตัวคุณเองว่าคุณนั้นโคตรโชคดีมั่งคั่งเหลือเฟือขนาดไหนจักรวาลรักคุณขนาดไหนทุกคนรู้ไหมคะนะคะวันนี้ครูเพอรี่จะมาบอกความลับเนาะ ทุกคนรู้ไหมว่าครูเพอรี่เองเป็นคนที่แบบเป็นคนที่จิตแข็งเนาะเป็นคนที่เชื่ออะไรยากเคยพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะนะคะแต่เราฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนแล้วบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันคือคนโคตรโชคดีนะคะครูเพอรี่จะชอบที่จะโปรแกรม เหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องไปหาหลักฐานมาให้เราเชื่อด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่เชื่อยากสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำถ้าคุณเป็นคนเชื่อยากเหมือนครูเพอรี่คุณต้องไปหาหลักฐาน นะคะคลิปแพงนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะ คุณต้องไปหาหลักฐานว่าเอ้ยฉันจะโชคดีได้ยังไงนะคะจักรวาลจะรักฉันได้ยังไงคุณดูตอนเป็นคุณเป็นเด็กก็ได้นะคะตอนเป็นเด็กครูเพอรี่นะคะ เราจะหน้าตาเหมือนพ่อเนาะแล้วหลายๆคนก็จะชอบบอกว่าเรานั้นเป็นคนที่โชคดีนะเป็นลูกสาวคนโปรดครูเพอรี่หยิบเอาตรงนั้นมานะคะและฝึกฝนและฝึกฝนและทำให้ตัวเองเชื่อเก็บหลักฐานทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแล้วคุณจะเชื่อได้เองทุกคนเชื่อไหมคะว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับครูเพอรี่จริงๆนะคะปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจริงๆทุกคนโปรแกรมไปเลยว่าตัวคุณโชคดีขนาดไหนครูเพอรี่พูดยังขนลุกเลยนะคะคุณโปรแกรมไปเลยค่ะนะคะคิดบวกบวกขาดยังไงยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ได้กำไรไม่มีขาดทุนอยู่แล้วนะคะทุกคนจ๋าครูเพอรี่โปรแกรมนะคะโปรแกรมครอบครัวโปรแกรมเกี่ยวกับการเงินการงานโน่นนั่นนี่เนาะจนปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับครูเพอรี่จริงๆนะคะวันนี้นะใครได้ฟังคลิปนี้โชคดีหนักมากวันนี้นะครูเพอรี่มีแต่เรื่องดีๆมีแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ เมื่อก่อนครูเพอรี่จะชอบที่จะโปรแกรมว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดีและหลังจากนั้นมันจะมีแต่เรื่องราวดีๆถาโถมเข้ามาและวันนี้มันก็โคตรโชคดีอีกเรื่องนึงเลยนะคะซึ่งนะคะลูกชายครูเพอรี่จะมีลูกชายคนหนึ่งนะคะลูกชายครูเพอรี่เขาเรียนจบม.3 แล้วเนาะนะคะ และครูเองเป็นคนที่ไม่ได้เลี้ยงดูเขานะคะหมายถึงว่าเราทำแต่งานแล้วก็ส่งแต่เงินเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนคือมีพ่อมีแม่ที่เลี้ยงดูให้นะคะเพราะว่าเราเองเราจะเลี้ยงดูพ่อแม่อยู่แล้วเนาะ ส่งเงินส่งเงินส่งเงินตลอดเลี้ยงแค่3เดือนหลังจากนั้นก็มีแต่พ่อแม่เลี้ยงและก็พอพ่อแม่เสียก็จะมีน้องสาวพี่สาวเนาะเพราะว่าเราเองคือแบบเราเป็นคนที่โคตรโชคดีเราอยากที่จะเสกสร้างตัวเราเองเราอยากที่จะบวกขาดตลอดเวลานะคะเราอยากที่จะสร้าง ในเมื่อเรานะคะเราช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้ววันนี้มันเป็นเวลาที่เราจะได้สร้างตัวตนของเราแล้วซึ่งครูพลีไม่ได้เสียดายที่ว่าวันเวลาที่มันผ่านมานะคะ ซึ่งเราได้ดูแลครอบครัววันนี้มันก็เกิดความโชคดีค่ะทุกคนจ๋านะคะ มีใครอยากรู้บ้างเอ่ยนะคะ ครูพลีคือแบบ วันนี้โชคดีมากอะทุกคนนะคะความโชคดีที่จะบอกวันนี้นะทุกคนจ๋าใครได้ฟังโชคดีหนักมากเนาะเพราะครูพลีโปรแกรมตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะพอสมควรแล้วล่ะนะ โชคดีและเราก็โปรแกรมว่าฉันมีลูกชายอภิชาตบุตรทุกคนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลูกชายของครูเพอร์รี่ <laughs> ดีใจมากค่ะดังนั้นนะคะทุกคนจ๋ามันไม่เสียบากกว่าแรงมันไม่มีอะไรที่ขาดทุนค่ะมีแต่กำไรโปรแกรมตัวคุณเองไปเลยค่ะอยากจะโปรแกรมให้ได้ครอบครัวสมบูรณ์ perfect ขนาดไหนอยากจะโปรแกรมให้ชีวิตเราสมบูรณ์แค่ไหนคุณโปรแกรมไปเลยค่ะและหาความเชื่อให้ได้หาอะไรมาตอกย้ำความเชื่อของเราให้ได้สวัสดีคุณแรบบิทจ้านะคะครูเพอร์รี่คือตื่นเต้นมากๆมีแต่ข่าวดีๆวันนี้และข่าวดีที่วันนี้ที่ได้รับก็คือเนาะ ลูกชายครูเพอร์รี่เองแม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงนะคะทุกคนค่ะ แต่เลือดเนื้อเชื้อไขอะครูเพอร์รี่เชื่อเรื่องนี้มากๆนะคะเลือดเนื้อของเราอะอะไรที่มันเป็นของเราอะเนาะ ครูเพอร์รี่เองตั้งแต่จบม.3 เราเลี้ยงดูครอบครัวมาตลอดเนาะและวันนี้นะคะทุกคนจ๋าลูกชายครูเพอร์รี่เนาะเขาก็ได้ทุนนะคะเขาได้ทุนเรียนฟรีจ้ะทุกคนจ๋า ซึ่งครูเพอร์รี่แบบฮะทำไมลูกชายฉันเก่งขนาดนี้เนี่ย เขาได้ทุนเรียนฟรีนะคะทุกคนค่ะเขาสอบเขาบอกว่าเขาสอบจนเขาได้คือเขากะว่าเขาจะเอาให้ได้และเขาก็เอาจนได้แล้วแบบ เราโคตรอุ้ยทำไมฉันโชคดีอย่างนี้เนี่ยนะคะโดยที่ตัวเราเองเนาะเราเลี้ยงดูครอบครัวมาตลอดแล้วทีเนี้ยลูกเราก็แบบเพิ่งจะ15ขวบมาทุกคนขานะคะเขาสามารถที่จะเขาบอกกับครูพลีว่า แม่ไม่ต้องส่งเงินมานะเดี๋ยวผมหาเงินเลี้ยงตัวเอง <laughs> ทุกคน ครูพลีคือแบบว่าช็อก cinema ฮะ ลูกชายฉันดูแลตัวเองได้ตั้งแต่อายุ15นะคะทุกคนค่ะ เขาได้ทุนเรียนฟรีนะคะเดือนละ 6,500 บาททุกคนคิดว่าบ้านนอก 6,500 บาทเป็นเงินเยอะไหมนะคะคือสุดยอดมากๆเราโคตรแบบฮะฉันคือแบบ ความโชคดีมันมีทุกทิศทางจริงๆค่ะทุกคนนะคะความโชคดีมันมีทุกทิศทุกทางทั้งที่เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ครูเพอรี่จะต้องใช้จ่ายเยอะมากในการที่เราจะให้ลูกเข้าโรงเรียนเนาะเขาจะไปเรียนเทคนิคเขาจะเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เขาชอบด้านนั้นเนาะนะคะแล้วเขาก็บอกว่าแม่ไม่ต้องอะไรมากมายนะเดี๋ยวผมหาเงินเรียนเองแล้วเขาก็ได้ทุนมาทุกคนเดือนละ 6,500 บาททุกคนคิดว่าบ้านนอกอะ เยอะนะคะบ้านนอกมันเป็นเงินที่เยอะมากๆนะคะ สุดยอดมากดังนั้นนะคะทุกคนค่ะคือความโชคดีมันมีทุกทิศทุกทางอยู่แล้วอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะอนุญาตที่ตัวเรามีความโชคดีขนาดไหนนะคะโปรแกรมไปเลยค่ะมีแต่ได้กำไรทั้งนั้นไม่มีขาดทุนนะจ๊ะทุกคนค่ะโอเคนะคะหวังว่าวันนี้นะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบทำให้ทุกคนตื่นเต้นมากๆนะคะเงื่อนไขของความโชคดีคุณจะต้องทำสม่ำเสมอและกล้าบ้าบิ่นมากกว่าใครคุณต้องเป็นคนที่โคตรกล้าและบ้าบิ่นมากกว่าใครนะคะทุกคนค่ะ คุณต้องเป็นคนกล้าบ้าบิ่นมากกว่าใครความสำเร็จความโชคดีจะเข้ามาหาคุณได้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกล้าที่จะลุกขึ้นมาลงมือทำและรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เราสามารถที่จะดูแลและรับผิดชอบชีวิตของเราได้นะคะแม้กระทั่งลูกครูเองอายุ15เขาดูแลตัวเองได้แล้วนะคะนั่นมันคือความโชคดีของเราที่เราเองเป็นคนที่ดูแลครอบครัวมาตลอดครูเพิร์ลลี่คงคิดแบบนี้นะคะคิดแบบนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่โคตรโชคดีมากๆนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะกล้าที่จะลงมือทำเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้ชีวิตเราเราคือคนตัดสินใจนะคะกล้าเลือกแลกลุยไปต่อเสมอนะคะบวกให้ขาดทะยานฟ้าตัดเรื่องราวลบๆไปให้หมดนะคะงดรับเรื่องราวลบๆต่างๆนานาทุกสรรพสิ่งนะคะบวกให้ขาดเมื่อไหร่ความโชคดีจะเข้ามาหาคุณเองทุกทิศทุกทางตัวคุณเองก็ยังแปลกใจนะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับทุกคนได้เสมอนะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ Love you.